ถ้าอยากรู้จักพระเจ้าเราต้องทำอะไรบ้าง ต้องมีประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณ อุทิศตัวเพื่อศาสนา หรือต้องเป็นคนดีก่อนเพื่อให้พระเจ้ายอมรับหรือไม่ ไม่ต้อง พระเจ้าตรัสชัดเจนผ่านพระคัมภีร์ถึงวิธีการนั้น ตอนนี้ฉันจะอธิบายว่าคุณสามารถเริ่มต้นความสัมพันธ์เป็นส่วนตัวกับพระองค์ได้อย่างไร พระเจ้ารักคุณ และมีแผนการที่ดีเยี่ยมสำหรับคุณ พระเจ้าทรงสร้างคุณมา ไม่ใช่แค่นั้น พระองค์ทรงรักคุณมาก ทรงต้องการที่จะให้คุณได้รู้จักกับพระองค์ และได้อยู่กับพระองค์ตลอดไป พระเยซูตรัสว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่ว่ามีชีวิตนิรันดร์ พระเยซูพระบุตรพระเจ้าลงมาจากสวรรค์ และมายังโลกนี้เพื่อให้เราสามารถรู้จักพระเจ้าได้ พระเยซูสำแดงความรักพลังและความปรารถนาของพระองค์ที่จะนำทางแก่เราในชีวิตนี้ พระเยซูตรัสว่าเราได้มาเพื่อเขาจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ เราสามารถรู้จักพระเจ้าอย่างสนิทสนมได้เหมือนพระองค์เป็นเพื่อนสนิท พระคัมภีร์กล่าวว่าและนี่แหละคือชีวิตนิรันดร์คือการที่พวกเขารู้จักพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียว แล้วอะไรล่ะขัดขวางไม่ให้เรารู้จักกับพระเจ้า เราทุกคนทำบาปและความบาปนี้เองทำให้เราถูกตัดขาดจากพระเจ้า พระคัมภีร์บอกกับเราว่า เราทุกคนหลงหายไปเหมือนแกะ ต่างคนต่างหันไปตามทางของตนเอง ความบาปของเราทำให้เราถูกตัดขาดจากพระเจ้า และเรารับรู้ได้ถึงการถูกแยกขาดนั้น บางคนพยายามที่จะเข้าใกล้พระเจ้าโดยพิธีกรรมทางศาสนา บางคนทำสิ่งที่ดีเพื่อคนอื่น บางคนก็พยายามเป็นคนดี เราคิดว่าถ้าทำอย่างนั้นแล้วพระเจ้าจะทรงยอมรับเราได้ แต่ปัญหาก็คือว่าการพยายามทำดีเหล่านี้ไม่มีสักสิ่งเดียวที่สามารถจะปกปิดบาปหรือนำบาปไปจากเราได้ พระเจ้าทรงทราบเกี่ยวกับบาปของเรา และบาปเป็นสิ่งกีดขวางระหว่างเรากับพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าค่าตอบแทนของความบาปคือความตาย ซึ่งหมายถึงว่าเราถูกแยกขาดจากพระเจ้าและยังคงเป็นเช่นนั้นต่อไป แล้วอย่างนี้การมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าจะเป็นไปได้อย่างไรกัน พระเยซูทรงจ่ายราคาแทนความบาปเพื่อเรา ตอนนี้พระองค์ทรงสามารถประทานการอภัยโทษบาปที่สมบูรณ์และความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระองค์แก่เราได้ พระเยซูคริสต์ทรงรับแบกบาปทั้งหมดของเราเอาไว้ที่พระองค์ ทรงถูกเฆี่ยน ถูกตรึงที่พระหัตถ์และพระบาทบนไม้กางเขน ทรงถูกแขวนไว้ที่นั่นจนสิ้นพระชนม์ พระองค์ทรงจ่ายราคาแทนความบาปของเรา ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราแทนเรา พระคัมภีร์บอกว่าความรักของพระเจ้าก็เป็นที่ประจักษ์แก่เราโดยข้อนี้คือพระเจ้าทรงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลก เพื่อเราจะได้ดำรงชีวิตโดยพระบุตร ความรักที่ข้าพเจ้าพูดถึงนี้ไม่ใช่ที่เรารักพระเจ้า แต่ที่พระองค์ทรงรักเรา และทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาเพื่อเป็นเครื่องบูชาลบบาปของเรา พระคัมภีร์กล่าวว่าพระองค์ก็ทรงช่วยเราให้รอด ไม่ใช่เพราะความชอบธรรมที่เราทำเอง แต่ด้วยพระเมตตาของพระองค์ เพราะการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูนี่เอง ความบาปของเราไม่อาจแยกเราจากพระเจ้าได้อีกต่อไป พระเยซูไม่ใช่แค่สิ้นพระชนม์แทนความบาปของเรา แต่3วันหลังจากนั้นพระองค์ทรงเป็นขึ้นใหม่ฝ่ายร่างกายดังที่พระองค์ได้ตรัสไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนี่เป็นบทพิสูจน์สุดท้ายที่ยืนยันว่าทุกสิ่งซึ่งพระเยซูได้ตรัสเกี่ยวกับพระองค์เองนั้นเป็นความจริงทุกประการรู้จักพระองค์คือการรู้จักพระเจ้ารักพระองค์คือการรักพระเจ้าพระเยซูตรัสว่าเรากับพระบิดาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพระองค์ยังตรัสอีกว่าทรงสามารถต่อคำอธิษฐานอภัยโทษบาปพิพากษาโลกและประทานชีวิตนิรันดร์แก่เราได้การอัศจรรย์อันนับไม่ถ้วนที่ทรงทำสนับสนุนคำตรัสของพระองค์พระองค์ทรงชัดเจนในเรื่องนี้เมื่อตรัสว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา แทนที่จะพยายามให้มากขึ้นเพื่อจะไปถึงพระเจ้าพระองค์ทรงบอกเราว่าเราสามารถเริ่มต้นมีความสัมพันธ์กับพระองค์ได้เลยในตอนนี้ พระเยซูตรัสว่าจงมาหาเราถ้าใครกระหายให้คนนั้นมาหาเราและให้คนที่วางใจในเราดื่มตามที่มีคำเขียนไว้แล้วว่าแม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิตจะไหลออกมาจากภายในคนนั้นความรักซึ่งพระเยซูทรงมีเพื่อเรานี้เองทำให้พระองค์ทรงสามารถทนทรมานที่กางเขนได้และตอนนี้พระองค์ทรงเชื้อเชิญให้เราเข้ามาหาพระองค์และเริ่มต้นความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าแต่ว่าการรับรู้ในความคิดถึงสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำและสิ่งซึ่งเราจะได้รับโดยทางของพระองค์เท่านั้นไม่เพียงพอเราจำเป็นต้องต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิต เราแต่ละคนจำเป็นต้องต้อนรับพระคริสต์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดและเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเป็นส่วนตัวพระคัมภีร์กล่าวว่าแต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ก็ประทานสิทธิ์ให้เป็นบุตรของพระเจ้าพระเยซูทรงเชื้อเชิญคุณตรัสว่านี่แน่ เรายืนเคาะอยู่ที่ประตูถ้าผู้ใดได้ยินเสียงของเราและเปิดประตูเราจะเข้าไปหาผู้นั้น คุณมีทางเลือก คือคุณจะยังคงดำเนินชีวิตตามความคิดตัวเองซึ่งแยกจากพระเจ้าเป็นชีวิตที่นำไปสู่ความสับสนวุ่นวายใจและจะไม่มีทางที่จะนำคุณไปสู่ความพึงพอใจและสันติสุขที่แท้จริงหรือคุณจะเลือกเชื่อศรัทธาในพระเยซูคริสต์และให้พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดและองค์พระผู้เป็นเจ้าของคุณ เมื่อคุณเปิดประตูหัวใจต่อพระเยซูคุณได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับพระเจ้าและสามารถประสบกับความรักการทรงนำและการช่วยเหลือของพระองค์ในชีวิตคุณได้คุณสามารถต้อนรับพระเยซูได้เดี๋ยวนี้ถ้าคุณจำได้พระองค์ตรัสว่าเรายืนเคาะอยู่ที่ประตูถ้าใครได้ยินเสียงของเราและเปิดประตูเราจะเข้าไปหาผู้นั้นคุณอยากจะตอบสนองต่อการเชื้อเชิญนี้ไหมนี่คือวิธีถ้าไม่แน่ใจว่าคุณควรพูดอย่างไรคำอธิษฐานนี้อาจช่วยพูดความต้องการในใจของคุณได้ถ้าคุณอยากตอบสนองต่อพระองค์คุณสามารถพูดตามฉันได้พระเยซูเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ที่สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อความบาปของลูก เพื่อทำให้ลูกเป็นที่ยอมรับต่อพระพักตร์พระองค์และรับการอภัยโทษบาป ลูกทูลขอให้พระองค์ทรงเข้ามาในชีวิตของลูกในเวลานี้ ลูกอยากรู้จักและติดตามพระองค์ ขอบพระคุณที่ประทานความสัมพันธ์ส่วนตัวของพระองค์แก่ลูกขอทรงนำลูกให้เป็นบุคคลอย่างที่พระองค์ทรงสร้างลูกให้เป็นด้วยเถิดอาเมนคุณได้เชิญพระเยซูให้เข้ามาในชีวิตด้วยความจริงใจคุณก็รู้ว่าเวลานี้บาปของคุณได้รับการอภัยแล้วและพระเยซูได้ทรงเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วตามคำสัญญาของพระองค์ ตอนนี้คุณมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าแล้วถ้าคุณได้อธิษฐานอยากให้คุณคลิกลิงก์ข้างล่างที่จะนำคุณไปสู่ thainewtojesus.com เพื่อเริ่มต้นการเติบโตในความสัมพันธ์ใหม่ของคุณกับพระเจ้า เมื่อไปที่เว็บไซต์นั้นถ้าอยากสอบถามอะไรสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างคำถามต่างๆได้จะถามคำถามอะไรก็ได้จะมีบางคนมาตอบคำถามของคุณขอบคุณมากสำหรับการรับชมและขอพระเจ้าอวยพระพรคุณ